สวัสดีครับพบกับช่อง Super Gaming และวันนี้ Free Fire ก็อัปเดตใหม่ครับทุกคนโคตรโหดแล้ว Free Fire Max มันมีให้โหลดใช่ไหมวิบ
ใช่แล้วครัช
ไม่ต้องเสียเงินแม้กระทั่งแม้แต่บาทเดียวยี่สิบห้าสตางค์ไม่ต้องเสียครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตู้โกลเย่ใหม่นะครับพร้อมกับปืนใหม่กันเลย เออตอนนี้ผมมีบัตรโกลรอยัลอยู่ร้อยสามสามใบครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปนะครับ เอาไม่ได้มันรู้ไป อึบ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 เกลือจะจัด อย่า จุ๊บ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 โอ้โหกองไฟเกลือจะจัด ผมอยากได้อะครับถ้าไม่ได้ผมลบเกมทิ้งเลย อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ บัตรผมจะหมดแล้วเนี่ย เอ้ยมิเกลอะตกใจหมดนึกว่าได้ชุด เอ้ยได้กล้าอีกแล้ว อ่าเหลือเก้าเจ็ดใบไอ้ ไม่ได้มันรู้ไป โอ้โหแม็กซิม อ่า ไม่ได้มันรู้ไป โอ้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  งั้นผมลองสุ่มหนึ่งครั้งบ้าง
Okay.
ปึ๊บ นี่ก็ลัคกี้จะตันแล้วนะ โอ้โหเคลลี่มิเกล ไปไหมเนี่ย ได้ชุด
ต้องมาแล้วล่ะ
ไม่ได้มันรู้ไป นี่ผมได้ชุดเฮ้ยได้ชุดแล้ว ทุกคนครับผมได้ชุดแล้วครับผม โอเคเหลือยี่สิบหกใบผมก็จะเก็บไว้นะครับอันไหนอย่างเท่เลย ทุกคนดูใส่กับหน้ากากขาวคู่หู บางรีบเอาเป็นคู่หูอะไรดีไอ้คู่หู บางรีบใส่คู่หูอะไรให้มันเข้ากัน
อืม มึงนึกว่า
หรือว่าตัวนี้
ตัวนี้แหละ เยี่ยมเลย เห็นไหมเข้ากันแน่
อย่างเท่ทุกค นโอ้ย เฮ้ย ตู้โกที่รอมานาน นี่ครับอย่างเท่ ถ้าถืออะไรมันจะ ตอนแรกบัตรผมก็จะหมดนะมึงรีบ คิดดู ตอนนี้บัตรโกลรอยัลเหลือยี่สิบหกใบเหรอ ตู้โกนี้จะหมดกี่วันเนาะหกสิบสามวันโอ้โหผมได้ตั้งแต่วันแรกเลย เอ่อผมจะเก็บบัตรไว้นะครับ อันนี้ก็ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเพชรผมเหลือศูนย์เพชรแล้ว ตอนแรกก็เกือบได้ปืนแล้วนี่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  แต่มันได้ไอ้นี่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 ได้มาทำไมไม่รู้ โอ้โห
ต่อไปไปรีวิวปืนใหม่กันใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผมจะรีวิวในโซนเฟียตายนะครับเพราะว่า
มาผม
มันไม่มีในโหมด ซี วี ซี โหมดแรงโหมดโหมด ดับเบิลยู ซี บี มันไม่มีสักโหมดนะครับ
ผมเล่น Free Fire Max อยู่นะครับ Free Fire ธรรมดาผมไม่เล่นละ Free Fire Max โคตรตึงโคตรโหดนี่นี่นี่ดูกัน
เดี๋ยวผมพาคู่เลย มันมี scope อะไรอยู่ มันมี scope สองมันรีบเดี๋ยวผมมารับ scope สี่ก่อน แต่มันไม่ล็อกเป้าให้นะใช่ไหมเมื่อ
ไอ้ปืนนี้มันจะไม่ล็อกเป้า
ไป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 พอไปอวดชุดกันหน่อยละกัน เออแล้ว ผมเอา scope สี่มาทำไมอะ scope มันมันไม่ใส่ scope มาให้เหมือนไอ้แปดนะ มันมันมี scope สองอยู่ในตัวแล้ว เอาบังลิฟมาข้างผมหน่อยผมอยู่บนบ้านนี่
ไม่ได้แดกกูหรอก
เดี๋ยว มาวิ่งอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีคนอยู่บนบ้านผมตายแล้ว บังลิฟวิ่งให้ผมดูหน่อย ยิงมันก่อน
เบิดป้าหัวแตก
มันเป็นปืนยาเหรืออันนี้ทุกคน
ใช่ โอ้ย
ผมเห็นแต่ว่าคุณดูไม่เห็น โอ้ย อันนี้ก็แรงเหมือนกันนี่ ไหนคุณอยู่ไหน ไม่เอาดีกว่า
แตก
เด้ครับ อะเฮือ ผมเป็นอายุเทียม มันรีบขึ้นมาบนบ้านหน่อย
ปืนนั้นมันเล็งยากมาก
ใช่มันยิงยากมาก
ผมว่าคุณ
ให้ทุกคนผมจะโชว์ไฮไลท์หน่อย อ๋อ ดึงหัวตัวนี้มันจะเป็นยังไง เฮ้ยเท่ว่ะ ไฮไลท์ดึงหัวเมื่อกี้ทุกคน โคตรโหดเลย
เสียงตั้งไอ้วอลโคตรโหดเลย
เมื่อกี้โคตรเท่เลยไฮไลท์ยิงหัว ก็แค่นี้ครับใครว่าปืนนี้มัน ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับบางคนก็ชอบปืนนี้บางคนก็ไม่ชอบนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ
มันเล่นยาก จบจบ